สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรพรรณ ใจอนันต์นะคะ ตำแหน่งครู ซึ่งอยู่โรงเรียนบ้านแม่ออก อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ บริบทของโรงเรียนบ้านแม่ออกก็คือเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีคณะครูอยู่สี่ท่าน แล้วก็มีเด็กนักเรียนจำนวนสามสิบเจ็ดคน ซึ่งในช่วงชั้นของปฐมวัยจะมีนักเรียนอยู่จำนวนสิบสามคน ในสิบสามคนนี้นะคะ ประกอบไปด้วยอนุบาลหนึ่ง สอง สาม เราเรียนควบในชั้นเรียน ซึ่งปัญหาและอุปสรรคในการจัดชั้นเรียนสามชั้นก็คือ จะลำบากหน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้องจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับพัฒนาการของแต่ละช่วงชั้น ปัญหาที่พบอุปสรรคก็คือภาษาเด็กที่นี่นะคะ เป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงโปร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยจะมีปัญหาในการสื่อสารภาษาไทยและความกล้าแสดงออกนะคะ คุณครูก็เลยจัดกิจกรรม ทำอาหารเพื่อที่ให้เด็กได้พูดคุยสนทนาโต้ตอบและมีความกล้าแสดงออกมากขึ้น อยากจะทำอาหารเรียนรู้ขั้นตอนการจัดทำอาหารว่ามีอะไรบ้างมีเครื่องปรุงส่วนประกอบเพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กๆเนี่ยกล้าแสดงออกมากขึ้นและ เป็นแนวทางในการสื่อสารภาษาไทยให้ ได้เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งที่จัดกิจกรรมนี้เพราะว่าเด็กๆขาดความมั่นใจในการพูดเพราะว่าคิดว่าตัวเอง พูดภาษาไทยไม่ได้ ในหลักๆนี้ก็คือเราก็อาจจะใช้พยัญชนะในการ สอน ภาษาไทยบ้างแล้วก็หลักๆก็คือพยายามชวนพูดคุยเยอะๆอันไหนที่ไม่ได้แล้วก็บางทีเราก็ใช้สองภาษาเพื่อให้เด็กเรียนรู้ภาษาไทยได้มากขึ้นกิจกรรมนี้เด็กๆก็สนุกสนานเพราะได้ทำอาหารไปด้วย เรียนรู้วัสดุอุปกรณ์ผ่านการจัดกิจกรรมแล้วก็ได้พูดคุยสนทนาแล้วก็ได้ลงมือทำเอง ซึ่งพัฒนาทำให้เด็กอาจจะมีการ สื่อสารที่มั่นใจและพัฒนามากขึ้น และ จะพัฒนาเด็กขึ้นเรื่อยๆให้ ดีขึ้นเท่าที่จะทำได้นะคะ ขอบคุณค่ะ